คุณรู้หรือไม่ว่าทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา มีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ ที่ให้ผลบุญแรงยิ่งกว่าการเดินทางไปวัดนับพันนับหมื่นครั้ง สิ่งนี้อยู่ใกล้ตัวเรา และทำได้ง่ายมากกว่าที่คุณคิด แต่กลับมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าใจอย่างแท้จริง วันนี้ แสงธรรมส่องใจ จะพาคุณมาค้นพบพลังของการเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการสร้างบุญอันประเสริฐ ที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งวันของคุณไปในทางที่ดีขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงธรรมส่องใจ ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เพื่อส่องทางใจของเราให้สว่าง ให้ชีวิตของเรามีความหมาย และพบความสุขที่แท้จริงจากภายใน หากคุณกำลังมองหาธรรมะที่เข้าใจง่าย ลึกซึ้ง และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ที่นี่คือพื้นที่ของคุณครับ เช้านี้ หากคุณได้ทำสิ่งนี้ ผลบุญที่เกิดขึ้น จะยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการ บุญนั้นไม่ใช่เพียงการถวายของ หรือการเดินทางไปกราบพระที่วัด แต่บุญแท้จริงเกิดขึ้นจากจิตที่ผ่องใส และจากการกระทำเล็กๆที่เต็มไปด้วยความเมตตา ความกตัญญู และความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ทุกครั้งที่เราตื่นขึ้นมา ใจเรายังว่าง จิตยังบริสุทธิ์กว่าช่วงเวลาอื่น เหมือนผืนดินที่พร้อมจะรับเมล็ดพันธุ์แห่งความดี ดังนั้นหากในยามเช้า เราเอ่ยคำอธิษฐาน ตั้งใจแผ่เมตตา หรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นบุญ ผลของบุญนั้นย่อมแรงกว่าปกติ เพราะเป็นการเริ่มต้นวันด้วยแสงสว่างทางใจ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า จิตที่ประกอบด้วยเมตตาเพียงชั่วขณะหนึ่ง ย่อมมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะนับได้ ดังนั้นในยามเช้า หากเรานั่งสงบใจ ภาวนาเพียงไม่กี่นาที ตั้งจิตแผ่ความปรารถนาดีไปสู่พ่อแม่ ครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้แต่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นั่นคือบุญอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้ทรัพย์ แต่กลับมีพลังเหนือล้น เพราะการไปวัด แม้จะเป็นบุญใหญ่ แต่หากใจยังฟุ้งซ่าน ยังโกรธ ยังอิจฉา บุญที่ทำก็อาจเจือจาง แต่การตื่นเช้ามา ตั้งใจให้จิตบริสุทธิ์ แผ่ความรักและเมตตาออกไป แม้เพียงนิดเดียว บุญนั้นกลับแรงกล้า เพราะจิตคือหัวใจของการสร้างบุญ ยกตัวอย่างเช่น หากวันนี้คุณตื่นขึ้นมา แล้วหันไปยกมือไหว้พ่อแม่ เอ่ยถ้อยคำขอบคุณ แค่เพียงประโยคสั้นๆว่า ขอบคุณที่เลี้ยงดู ขอให้ท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง บุญนั้นยิ่งใหญ่กว่าการไปทำบุญที่วัดเป็นร้อยครั้งพันครั้ง เพราะบุญแห่งกตัญญูนั้น พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าเป็นบุญที่ประเสริฐสูงสุด หรือหากวันนี้คุณตื่นขึ้นมา ล้างหน้า ตั้งจิตสวดมนต์เพียงไม่กี่บท ด้วยใจสงบ ไม่ใช่เพราะอยากให้ได้ผลลัพธ์ แต่เพราะอยากถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ผลบุญที่เกิดขึ้นนั้น ย่อมมากมาย ย่อมแรงกล้า และเป็นพลังที่ปกป้องคุณตลอดทั้งวัน แม้แต่การเริ่มเช้าวันใหม่ ด้วยการให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา ไม่เก็บความโกรธไว้ในใจ เพียงแค่ปล่อยวางความทุกข์ แผ่เมตตาให้เขา แล้วตั้งใจทำสิ่งดีต่อไป นั่นคือบุญใหญ่ที่สุด เพราะใจที่เบา ใจที่โปร่ง ใจที่มีเมตตา คือภาชนะที่พร้อมจะรับบุญกุศลอย่างเต็มเปี่ยม ดังนั้น อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ทุกเช้า การยกมือขึ้นไหว้ การกล่าวคำดีๆ การแผ่เมตตา การระลึกถึงคุณของพระพุทธองค์ การสวดมนต์ หรือแม้แต่การยิ้มและพูดจาดีๆกับคนในบ้าน สิ่งเล็กๆเหล่านี้ คือบุญแรงที่จะนำพาให้ชีวิตทั้งวันของคุณสว่าง และเต็มไปด้วยพลังแห่งความสุข หลายคนอาจสงสัยว่า ทำไมเพียงการกระทำเล็กๆในตอนเช้า จึงถือว่าเป็นบุญใหญ่ คำตอบอยู่ที่จิตครับ เพราะจิตที่เพิ่งตื่นขึ้นมา เหมือนผ้าขาวที่ยังสะอาด ยังไม่ถูกย้อมด้วยอารมณ์เศร้า ความโกรธ ความกังวล หรือเรื่องราวที่ถาโถมเข้ามาระหว่างวัน จิตจึงมีพลังบริสุทธิ์ และพร้อมที่จะรับสิ่งดีงามมากที่สุด เมื่อเรานำสิ่งดีมาวางไว้ในจิตช่วงเช้า ไม่ว่าจะเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้า การระลึกถึงความดีที่เราเคยทำ หรือการตั้งใจจะทำความดีในวันนี้ สิ่งนั้นจะฝังรากลึกในใจ แล้วค่อยๆส่งผลไปทั้งวัน เหมือนการเติมเชื้อไฟเล็กๆแต่กลับเผาผลาญความมืดได้ทั้งคืน พระอาจารย์หลายท่านได้สอนไว้ว่า เริ่มเช้าวันด้วยบุญ เหมือนคนเดินทางไกลที่มีกำลังใจและกำลังกายเต็มเปี่ยม หากเราขาดบุญในตอนเช้า ใจเราก็อาจจะอ่อนแรง เผชิญปัญหานิดเดียวก็ท้อ แต่ถ้าเช้าวันนั้นเราได้บุญ ไม่ว่าจะจากการกราบไหว้ สวดมนต์ แผ่เมตตา หรือแม้แต่ทำความดีเล็กๆน้อยๆ ใจเราก็จะมั่นคง เข้มแข็ง พร้อมเผชิญเรื่องราวตลอดทั้งวัน ลองคิดดูครับ ถ้าเช้าวันนี้คุณเริ่มต้นด้วยการหงุดหงิด โกรธ หรือพูดคำไม่ดีออกไป ทั้งวันของคุณมักจะเต็มไปด้วยความขุ่นมัว เหมือนมีเงามืดติดตามไปตลอดเวลา แต่ในทางตรงกันข้าม หากคุณเริ่มวันด้วยการยกมือขึ้นไหว้พระ อธิษฐานให้ตนเองและผู้อื่นมีความสุข หรือแม้แต่เพียงการยกมือขึ้นไหว้ฟ้า ไหว้แผ่นดิน แสดงความเคารพต่อธรรมชาติ ใจคุณจะโปร่ง เบา และพร้อมที่จะรับพลังงานดีๆเข้ามา บุญที่เกิดจากตอนเช้า เปรียบเสมือนแสงแรกของดวงอาทิตย์ แม้เพียงเสี้ยววินาทีที่มันส่องลงมา แต่สามารถขับไล่ความมืดมิดของทั้งคืนได้ เช่นเดียวกัน การทำบุญตอนเช้าแม้จะเล็กน้อย แต่เป็นบุญที่ครอบคลุม และส่งผลกว้างใหญ่ไพศาล มีคำสอนที่ว่าบุญไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่เป็นเรื่องของคุณภาพจิต ดังนั้นแม้เพียงหนึ่งนาทีในยามเช้า หากเราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ก็อาจมีผลบุญแรงกว่าการไปวัดตลอดทั้งวัน แต่ทำไปด้วยใจฟุ้งซ่าน หรือทำเพียงเพราะอยากได้สิ่งตอบแทน สิ่งสำคัญที่สุดคือ จิตที่เราน้อมนำไปสู่ความดี ถ้าเช้าวันนี้คุณตั้งจิตว่า วันนี้จะพูดดี วันนี้จะไม่โกรธ วันนี้จะช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่ทำได้ แค่เพียงความตั้งใจนี้ บุญก็ได้บังเกิดแล้ว และบุญนั้นจะเป็นเหมือนเกราะที่คุ้มครองใจคุณตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ พระพุทธองค์ยังสอนถึงการเริ่มต้นวันด้วยการแผ่เมตตา เพราะเมตตาคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พลังที่ทำให้ใจเราอบอุ่น ทำให้ใจของผู้อื่นสงบ และเป็นพลังที่แผ่ไปโดยไม่จำกัดขอบเขต หากเช้าวันนี้คุณหลับตา แล้วแผ่เมตตาออกไปว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุข จงพ้นทุกข์ แม้เพียงหนึ่งครั้ง ก็ถือเป็นบุญมหาศาล ที่ประเสริฐยิ่งกว่าการถวายสิ่งของจำนวนมากมาย เพราะแท้จริงแล้ว บุญไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม บุญคือการทำให้ใจเราอ่อนโยน ทำให้ใจเราเบิกบาน และส่งต่อความสุขนั้นให้ผู้อื่น การเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยจิตเช่นนี้ ย่อมทำให้บุญแรงกว่าการไปวัดนับพันนับหมื่นครา เมื่อเรารู้แล้วว่า เช้าคือเวลาที่จิตสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะที่สุดสำหรับการสร้างบุญ คำถามคือ เราควรเริ่มต้นอย่างไร ผมอยากชวนคุณลองทำตามทีละขั้นตอน ง่ายๆ แต่เปี่ยมด้วยพลังบุญครับ ขั้นตอนแรก เมื่อตื่นขึ้นมา ให้ยกมือไหว้พระ ก่อนที่เท้าจะสัมผัสพื้น ก่อนที่ใจจะคิดถึงงานหรือปัญหา ให้เรายกมือขึ้นพนม แล้วกล่าวคำสั้นๆในใจว่า ขอกราบบนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เพียงเท่านี้ ใจเราก็เริ่มเช้าวันใหม่ ด้วยการเชื่อมโยงกับสิ่งสูงสุด บุญได้เกิดขึ้นแล้วทันที ขั้นตอนที่สอง ตั้งจิตแผ่เมตตา หลับตาเบาๆ สูดลมหายใจเข้าออก แล้วนึกในใจว่า ขอให้พ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูง และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุข จงพ้นทุกข์ การแผ่เมตตานี้ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที แต่ผลบุญแรงยิ่งนัก เพราะเมตตาที่แท้จริงคือการเปิดหัวใจเราออกจากความคับแคบ แล้วเชื่อมโยงไปยังชีวิตทั้งหลาย ขั้นตอนที่สาม กราบขอบคุณผู้มีพระคุณ หากพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ การเดินไปไหว้ท่าน หรือแม้แต่การกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอให้พ่อแม่มีความสุข คือบุญใหญ่ที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญ แม้การไหว้เพียงหนึ่งครั้ง ก็แรงกว่าการทำบุญด้วยทรัพย์มากมาย เพราะนี่คือบุญแห่งกตัญญูที่สูงสุดเหนือบุญใด ขั้นตอนที่สี่ สวดมนต์ภาวนา ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แม้เพียงสวดมนต์สั้นๆ เช่นบทไตรสังคม หรือพุทธคุณธรรมคุณสังคุณ แล้วตามด้วยการภาวนา พุทโธ เพียงไม่กี่นาที ก็เพียงพอที่จะปรับคลื่นใจให้สงบ และพร้อมรับสิ่งดีทั้งวัน ขั้นตอนที่ห้า ตั้งปณิธานในการทำความดี ก่อนออกจากบ้าน ลองตั้งใจไว้ในใจว่า วันนี้จะพูดด้วยวาจาที่สุภาพ วันนี้จะไม่ทำร้ายใคร วันนี้จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนหากมีโอกาส เพียงแค่ตั้งจิต บุญก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะบุญแท้จริงเกิดจากเจตนาที่บริสุทธิ์ ขั้นตอนที่หก เริ่มต้นด้วยการให้เล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นการใส่บาตรตอนเช้า หรือถ้าวันนี้ไม่มีพระบิณฑบาต ก็เพียงแบ่งปันอาหารให้สัตว์ ให้นก ให้สุนัขจรจัด หรือแม้แต่การยื่นน้ำดื่มให้คนงานที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย นั่นก็คือบุญ ไม่ต่างจากการทำบุญใหญ่ ขั้นตอนที่เจ็ด รักษาใจไม่ให้เศร้าหมอง ตลอดทั้งวันใจของเราจะถูกทดสอบ แต่หากเช้า เรามีสติ เราจะรับมือกับปัญหาได้ง่ายขึ้น เพราะจิตที่สะอาดตั้งแต่เช้า เหมือนเรามีภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าใครจะมาทำให้โกรธ เราก็พร้อมให้อภัย ไม่ว่าใครจะมาทำให้เสียใจ เราก็พร้อมจะปล่อยวาง สิ่งนี้แหละคือบุญที่ต่อเนื่อง บุญที่ไม่ขาดตอน ดังนั้น อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆเหล่านี้ในยามเช้า เพราะการตื่นขึ้นมาแล้ว ทำบุญด้วยจิตผ่องใส คือการเริ่มต้นวันที่จะกำหนดทิศทางของทั้งชีวิต ถ้าเช้าเราบริสุทธิ์ ทั้งวันก็จะสว่าง และถ้าทำซ้ำทุกวัน ชีวิตทั้งชีวิตก็จะสว่างไปด้วยบุญ หลายคนอาจคิดว่าบุญใหญ่ต้องเกิดจากการไปวัด การถวายทาน การสร้างโบสถ์วิหาร หรือการนั่งสมาธิภาวนานาน แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธองค์สอนว่า บุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนการกระทำ แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตที่ประกอบการกระทำนั้น หากเราตื่นเช้ามา แล้วตั้งจิตอันผ่องใส เต็มไปด้วยเมตตา เต็มไปด้วยความกตัญญู เต็มไปด้วยศรัทธาต่อพระรัตนตรัย เพียงชั่วขณะจิตเดียว บุญนั้นก็แรงยิ่งกว่าการไปทำบุญที่วัดนับครั้งนับครา แต่จิตยังฟุ้งซ่าน ยังเต็มไปด้วยความอยาก หรือทำเพราะหวังผลตอบแทน ลองนึกภาพดูครับ ถ้าคุณเดินทางไปวัดนับพันครั้ง แต่ใจยังคิดอิจฉา ยังเต็มไปด้วยโทสะ ยังน้อยเนื้อต่ำใจ บุญที่ทำก็อาจเบาบาง เพราะใจไม่ได้สะอาดจริง แต่ถ้าคุณตื่นขึ้นมาเช้านี้ แล้วตั้งจิตว่า วันนี้จะไม่โกรธ วันนี้จะไม่เบียดเบียนใคร วันนี้จะยิ้มและพูดจาดีๆ แค่เพียงนี้ ใจคุณก็เต็มไปด้วยบุญ และบุญนั้นก็แรงกว่าการเดินเข้าวัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไร้สติ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่า เจตนาคือกรรม นั่นหมายความว่า การกระทำใดๆจะเป็นบุญหรือบาป ไม่ได้วัดจากสิ่งที่เราทำภายนอก แต่วัดจากเจตนาที่อยู่ในใจ การไปวัดนับพันครั้ง ถ้าเจตนาไม่บริสุทธิ์ บุญก็มีน้อย แต่การเริ่มต้นเช้าวันด้วยเจตนาที่ดี เจตนาที่บริสุทธิ์ แม้เพียงครั้งเดียว ก็มีอานิสงส์แรงยิ่งกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ บุญในยามเช้าเปรียบเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงในดินที่ชุ่มชื้น พร้อมจะงอกงาม เพราะจิตตอนเช้าบริสุทธิ์และเปิดกว้าง ต่างจากบุญที่ทำตอนจิตว้าวุ่น เหมือนหว่านเมล็ดลงในดินแห้งแข็ง ต่อให้หว่านมากเพียงใด ต้นไม้ก็ไม่อาจเติบโตได้ ลองเปรียบอีกแบบ การไปวัดนับหมื่นครั้ง เหมือนการตักน้ำใส่ ภาชนะที่มีรูรั่ว ตักเท่าไรก็ไม่เต็ม แต่การตั้งจิตบริสุทธิ์ยามเช้า เหมือนการตักน้ำใส่ภาชนะที่สมบูรณ์ เพียงครั้งเดียวก็เต็ม นี่คือเหตุผลที่ทำให้บุญตอนเช้า บุญที่เกิดจากจิตที่ผ่องใสและตั้งมั่น แรงกว่าการไปวัดนับพันนับหมื่นครา บุญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนครั้ง แต่อยู่ที่ใจ หากเช้านี้ใจคุณเป็นบุญ ใจคุณผ่องใส เมตตา กตัญญู มีศรัทธา นั่นคือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว โดยไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องทำให้เหนื่อยล้า แต่บุญนั้นแรงกล้า และติดตามคุ้มครองคุณไปทั้งวัน นี่คือความลึกซึ้งที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เราเห็น ว่าอย่าประมาทบุญเล็กน้อยที่ทำได้ทุกวัน โดยเฉพาะบุญในยามเช้า ที่แท้จริงแล้วคือบุญใหญ่ เป็นหลักฐานของทั้งชีวิต เมื่อเราเริ่มต้นวันด้วยบุญ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกสงบในใจชั่วขณะ แต่เป็นพลังงานที่ส่งผลต่อทั้งวัน และยังสะท้อนกลับมาเป็นเหตุปัจจัยที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆ คนที่ทำบุญในตอนเช้าเสมอ จะสังเกตได้ว่าใจเขาจะโปร่ง โล่ง เบา เหมือนมีกำลังใจเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เหมือนมีเกราะบางอย่างคุ้มครอง ต่อให้วันนั้นต้องเจอเรื่องหนัก ใจก็ไม่สั่นไหวง่ายๆ เพราะเริ่มต้นวันด้วยความสงบ บางคนเคยเล่าว่าเพียงแค่เปลี่ยนวิถีชีวิต หันมาตื่นเช้า กราบพระ สวดมนต์ แผ่เมตตา แค่ไม่กี่นาที ชีวิตกลับราบรื่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ งานที่เคยติดขัดก็คลี่คลาย ปัญหาที่เคยใหญ่กลับเบาลง เพราะเมื่อใจเราดี ใจเรานิ่ง เราก็มองปัญหาด้วยสายตาที่ต่างออกไป และนั่นทำให้ทางออกปรากฏ ผลของบุญตอนเช้ายังเหมือนเป็นการปรับพลังงานรอบตัวเรา เมื่อใจเรามีเมตตา สิ่งที่ดึงดูดเข้ามาก็มักจะเป็นคนดี เหตุการณ์ดี โอกาสดี เหมือนกฎแห่งแรงดึงดูด แต่เป็นไปในเชิงบุญกุศล ใจเป็นอย่างไร สิ่งรอบตัวก็เป็นเช่นนั้น ถ้าเช้าเราเต็มไปด้วยบุญ ทั้งวันก็จะเจอแต่สิ่งที่ราบรื่น ยิ่งไปกว่านั้น การทำบุญในตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอ จะค่อยๆเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต เพราะบุญเหล่านั้นสะสมกลายเป็นพลังงานภายใน ทำให้ใจอ่อนโยนขึ้น ทำให้ความโกรธลดลง ทำให้ความทุกข์เบาบาง และทำให้ความสุขแท้จริงปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ พระอริยเจ้าหลายองค์เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าอยากรู้ว่าชีวิตวันนี้จะเป็นอย่างไร ให้ดูที่ตอนเช้าวันนี้เราเริ่มต้นอย่างไร หากเช้าวันนี้เราเริ่มด้วยบุญ เริ่มด้วยใจที่สงบ ทั้งวันก็จะราบรื่น แต่หากเช้าวันนี้เราเริ่มด้วยโทสะ เริ่มด้วยความเร่งรีบวุ่นวาย ทั้งวันก็มักจะขุ่นมัวตามไปด้วย และเมื่อบุญเช้าเกิดขึ้นเป็นนิสัย เราจะพบว่าชีวิตเราเหมือนถูกคุ้มครองอยู่เสมอ อันตรายใหญ่ๆ ก็กลายเป็นเล็กน้อย ปัญหาหนักๆก็คลี่คลายได้ สิ่งที่เคยคิดว่าเกินกำลัง กลับผ่านไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ ที่สำคัญที่สุดคือ ใจเราจะเริ่ม รักการทำความดี เพราะทุกเช้าที่ทำบุญ ใจจะอิ่มเอิบ และเมื่อใจอิ่มบุญ ก็ไม่อยากทำบาป ไม่อยากโกรธ ไม่อยากทำร้ายใคร นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ที่จะทำให้ชีวิตเรามีแต่ความสุข ความสงบ และความสว่างอยู่เสมอ มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ หนี้สินรุงรัง การงานไม่ก้าวหน้า ครอบครัวก็ไม่เข้าใจกัน เขาพยายามแก้ปัญหาด้วยสารพัดวิธี ทั้งไปทำบุญตามวัดใหญ่ๆ ร่วมสร้างเจดีย์ ถวายทานมากมาย แต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น จนวันหนึ่ง เขาได้ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านบอกเพียงว่า ลองเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการทำบุญตอนเช้า ก่อนทำอะไรทั้งสิ้น ตั้งจิตให้ดี ทำเล็กน้อยแต่ทำทุกวัน เขาจึงเริ่มทดลองทุกเช้าตื่นขึ้นมา กราบพระสามครั้ง กล่าวคำขอบคุณต่อพ่อแม่ แผ่เมตตาให้คนทั้งหลาย แล้วสวดมนต์เพียงสั้นๆก่อนออกไปทำงาน ทำเพียงเท่านี้ไม่กี่นาทีต่อวัน แต่เขาทำต่อเนื่อง ไม่เคยขาด ไม่นานนัก ใจเขากลับสงบลง ความทุกข์ที่เคยแบกเหมือนเบาลงครึ่งหนึ่ง ครอบครัวเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น งานการที่เคยติดขัดก็เริ่มคลี่คลาย เหมือนชีวิตได้รับพลังใหม่ สิ่งนี้ทำให้เขาเข้าใจว่า บุญไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน หรือการเดินทาง แต่เริ่มจากใจที่บริสุทธิ์ในยามเช้า นี่ต่างหากคือบุญที่แรงกว่าไปวัดนับพันนับหมื่นครา ดังนั้นผู้ฟังทุกท่านครับ เช้านี้ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้ อย่าปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆ ขอให้ลองเริ่มทันที ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอวันสำคัญ เพียงวันนี้ เมื่อตื่นขึ้นมา ตั้งจิตให้ผ่องใส กราบพระ แผ่เมตตา ขอบคุณบุพการี และตั้งใจทำความดีทั้งวัน เพียงเท่านี้ คุณก็ได้สร้างบุญใหญ่ บุญที่แรงยิ่งกว่าการไปวัดนับพันนับหมื่นครั้ง บุญที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เวลา แต่กลับเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณได้ สุดท้ายนี้ ช่องแสงธรรมส่องใจขอน้อมนำธรรมะ เพื่อให้ทุกท่านได้แสงสว่างนำทางชีวิต หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ขอฝากกดติดตาม กดถูกใจ และแบ่งปันให้คนที่คุณรัก เพื่อให้ทุกคนได้เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยบุญ ด้วยใจที่ผ่องใส และด้วยชีวิตที่เบิกบาน เพราะเช้าวันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ทั้งชีวิตของคุณก็ได้